สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาให้อาหารปลาดุกกันนะครับ ก็ วันหยุดอย่างนี้ นาวราชทัณฑ์ก็ มาอยู่นาทั้งวันแหละ ก็วันนี้จะมาดู บ่อปลาดุก ปลาดุกที่เลี้ยงไว้ บ่อนี้ลงปลาดุกไว้ทั้งหมดห้าร้อยตัวนะครับห้าร้อยตัว ตอนนี้ก็อายุ ปลาก็เฉลี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้ว หนึ่งเดือนก็ตัวก็จะประมาณนี้ เลี้ยงไว้กินเหลือไว้ขาย นะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียง มีพื้นที่ เลี้ยงปลาปลูกต้นไม้ นะครับ พื้นที่นะก็ประมาณ บ่อเลี้ยงปลานี้ก็ประมาณกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ยาวก็ประมาณ สิบ เมตรนะครับ เป็นบ่อดิน บ่อที่ขุดไว้ แล้วก็น้ำฝนมันลงมา ปกติตอนแรกก็ไม่ได้ว่าจะเลี้ยงปลา แต่ว่าเห็นว่าน้ำมันขังอยู่แล้วก็ พอจะเลี้ยงปลาดุกได้ เพราะระยะเวลาการเลี้ยงปลาดุกก็ประมาณ สองสาม เดือน ก็กินได้แล้ว ก็ใช้เวลาไม่นาน ก็เลยเหมาะสำหรับ เลี้ยงปลาดุกนะครับ ห้าร้อยตัวกำลังดีบ่อประมาณนี้ ถ้าน้ำลดเราก็เติมน้ำได้ นะครับ อย่างไรก็ให้อาหารวันละสองเวลาเช้าเย็น เพราะว่าปลายังเล็กอยู่ ถ้าปลาตัวใหญ่แล้วก็ให้วันละ ครั้งก็ได้นะครับ ถ้าปลาที่จับกินได้แล้ว ก็ไม่ต้องให้ เช้าเย็น ให้วันละเวลาก็ได้ ปลาดุกนี่เลี้ยงไม่ยาก มีอาหารให้กิน นี่แหละครับ เอาต้นมงต้นไม้มาลงได้ ผักบุ้ง จอก พวกนี้ลงมา นอกจากจะเป็นอาหารปลาแล้วก็ยังสามารถ เนี่ยบังแดดได้ เพราะถ้าแดดร้อนเกินไป ปลาตัวยังเล็กอยู่ก็อาจจะตายได้นะครับ ก็อาจจะมีสแลนมามุงนิดหน่อย มุงไว้พอปลาได้หลบแดด ไม่จำเป็นต้องมุงหมดก็ได้ มีเวลาว่างก็ได้มาเลี้ยงปลาบ้าง ครับ นี่ครับ ตัวนี้ กินอาหารแล้ว เออ กินอาหารดีอยู่ คิดว่า คงไม่ตายแล้วนะ เพราะ ตัวขนาด สองสามนิ้ว ความยาว กับ เลี้ยงทีละน้อยครับ ถ้าเรามี โอกาสมีเวลาก็ ขยับขยาย อาจจะเป็นสองบ่อสามบ่อ เพิ่มปริมาณได้ แต่ตอนนี้ก็มีเวลาเสาร์อาทิตย์ก็ เลี้ยงแค่นี้ก่อนห้าร้อยตัว พอได้กินเหลือค่อยขาย โอเคนะครับ อัปเดตแค่นี้ก่อน